ในเมืองที่เต็มไปด้วยเสียงก่อสร้างและการเติบโตของธุรกิจใหม่ๆ อรอินนักธุรกิจสาววัย สามสิบ ปีที่มีชื่อเสียงในวงการอสังหาริมทรัพย์กำลังเดินเข้าสู่สำนักงานของเธอในตอนเช้าเธอคือหนึ่งในเศรษฐีที่ประสบความสำเร็จในเวลาที่รวดเร็วด้วยการลงทุนที่เฉียบคมและการตัดสินใจที่มักจะถูกต้องเสมอแต่ไม่ใช่ทุกคนที่ชื่นชมในความสำเร็จของเธอ ในวันหนึ่งขณะที่เธอกำลังนั่งอยู่ในห้องทำงานอรอินได้รับจดหมายจากบุคคลที่เธอไม่เคยคาดคิดมาก่อนชื่อในจดหมายคือพัดผู้ชายที่เคยเป็นเพื่อนร่วมชั้นเรียนในมหาวิทยาลัยก่อนที่เขาจะหายไปอย่างลึกลับเมื่อหลายปีที่แล้ว พัดไม่ได้เป็นเพียงแค่เพื่อนธรรมดาเขาคือชายหนุ่มที่มีเสน่ห์และเปี่ยมไปด้วยความมั่นใจแต่เขากลับเลือกเส้นทางที่แตกต่างไปจากคนอื่นเขาตัดสินใจออกไปจากโลกที่เต็มไปด้วยความหรูหราและเลือกทำธุรกิจของตัวเองในแบบที่ไม่เคยมีใครรู้จัก คุณอรอินผมคิดว่าเราคงมีบางสิ่งที่ควรจะพูดคุยกันจดหมายเริ่มต้นด้วยคำพูดที่สั้นแต่เต็มไปด้วยความหมาย อรอินลังเลเล็กน้อยก่อนจะตัดสินใจโทรหาพัดและนัดพบกันที่ร้านกาแฟที่เงียบสงบในตัวเมือง วันนั้นเมื่อเธอพบกับพัดอีกครั้งเธอตกใจเล็กน้อยเพราะเขายังคงเป็นชายหนุ่มที่น่าหลงใหลเหมือนเดิม แต่เขากลับมีท่าทีที่แปลกไปจากตอนที่เคยรู้จักกันเขาไม่ได้มองหาเพียงแค่การสร้างฐานะแต่เขากำลังมองหาบางสิ่งที่ไม่สามารถซื้อได้ด้วยเงิน ผมรู้ว่าคุณออนคงจะไม่ชอบแนวคิดของผมแต่ถ้าเราได้ร่วมมือกันอาจจะสร้างอะไรที่ยิ่งใหญ่กว่าความร่ำรวยที่คุณมีในตอนนี้ก็ได้ พัดพูดเสียงนิ่งๆขณะที่มองไปที่เธอ อรอินยิ้มเล็กน้อยไม่แน่ใจว่าคำพูดของเขาจะจริงจังแค่ไหนแต่เธอก็ไม่สามารถปฏิเสธความท้าทายที่เขานำเสนอได้คุณหมายถึงอะไร พัดยิ้มกลับแล้วตอบผมหมายถึงการท้าทายความสำเร็จของคุณโดยไม่ใช่แค่เพื่อเงินแต่เพื่อบางสิ่งที่ใหญ่กว่าและยั่งยืนกว่าทุกสิ่งที่คุณเคยทำมา การพบกันครั้งนี้เริ่มต้นการเดินทางของทั้งสองคนที่เต็มไปด้วยความท้าทายไม่เพียงแต่ในแง่ธุรกิจแต่ยังเกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงในชีวิตส่วนตัวที่อาจนำไปสู่การค้นพบสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าแค่เงินทองอรอินยังคงนั่งนิ่งอยู่ที่ร้านกาแฟหลังจากที่พัดพูดจบประโยคของเขายังคงดังก้องอยู่ในหูของเธอความมั่นคงและความสำเร็จที่เธอสั่งสมมาตลอดชีวิตมันทำให้เธอรู้สึกว่าความท้าทายใหม่ๆที่พัดนำเสนอนั้นมันอาจจะเป็นเพียงแค่การผจญภัยที่ไม่มีอะไรแน่ชัด คุณคิดว่าอะไรคือสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าความสำเร็จในธุรกิจอรอินถามอย่างสงสัยพร้อมยกแก้วกาแฟขึ้นดื่ม พัดมองไปที่เธอด้วยสายตาที่ลึกล้ำราวกับกำลังคิดอะไรบางอย่างก่อนที่จะตอบกลับความหมายของชีวิตที่ไม่ถูกวัดด้วยเงินทองความสัมพันธ์ที่ไม่สามารถซื้อได้ด้วยการลงทุนการเป็นส่วนหนึ่งของบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่า คำพูดของเขาทำให้หัวใจของอรอินเต้นเร็วขึ้นเล็กน้อยแม้ว่าเธอจะไม่เข้าใจทั้งหมด แต่มันกลับทำให้เธอรู้สึกว่าบางทีสิ่งที่เธอเคยทำมาตลอดชีวิตนั้น อาจจะยังไม่ครบถ้วนหรือสมบูรณ์ ถ้าคุณพร้อมที่จะท้าทายตัวเองผมมีโครงการบางอย่างที่คุณอาจจะสนใจพัดพูดพร้อมยิ้มอย่างมีความหมาย อรอินพยักหน้าเบาๆพูดมาเถอะฉันก็ไม่อยากพลาดโอกาสที่อาจจะเปลี่ยนแปลงชีวิตฉัน พัดเริ่มเล่าแผนการของเขามันไม่ใช่การลงทุนในอสังหาริมทรัพย์หรือการขยายธุรกิจเหมือนที่อรอินเคยทำแต่มันเป็นโครงการที่จะช่วยส่งเสริมธุรกิจเพื่อสังคมเขากำลังพัฒนาแพลตฟอร์มที่จะช่วยเชื่อมต่อธุรกิจขนาดเล็กที่ไม่มีทุนหนาให้สามารถเติบโตขึ้นได้พร้อมทั้งสร้างโอกาสให้กับคนที่ไม่เคยมีโอกาสเข้าถึงตลาดใหญ่ มันไม่ได้ง่ายเลยนะที่จะทำให้โครงการแบบนี้สำเร็จแต่ถ้าเราได้ร่วมมือกันฉันเชื่อว่าเราสามารถสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้พัดพูดอย่างมั่นใจ อรอินรู้สึกสับสนเล็กน้อยเธอรู้ดีว่าการลงทุนในธุรกิจเพื่อสังคมไม่ใช่เรื่องง่ายและมันอาจไม่ให้ผลตอบแทนที่รวดเร็วเหมือนการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์หรือธุรกิจที่ทำกำไรสูงแต่เธอก็ไม่สามารถปฏิเสธความท้าทายที่พัดนำเสนอ คุณรู้ไหมว่าฉันเคยคิดว่าเงินคือทุกอย่างในชีวิตแต่หลังจากที่ได้ฟังคุณพูดฉันเริ่มคิดว่าบางทีชีวิตอาจจะมีอะไรที่มากกว่านั้นอรอินตอบด้วยน้ำเสียงที่จริงจัง พัดยิ้มอย่างพอใจนั่นแหละที่ผมต้องการให้คุณเข้าใจมันคือการสร้างมรดกที่ยิ่งใหญ่ไม่ใช่แค่เรื่องเงิน หลังจากนั้นอรอินและพัดเริ่มร่วมมือกันในการวางแผนโครงการใหม่ความท้าทายที่ดูเหมือนจะไกลจากความคุ้นเคยของเธอกลับทำให้เธอค้นพบบางสิ่งในตัวเองที่เธอไม่เคยรู้มาก่อน ในระหว่างการทำงานร่วมกันพวกเขาเริ่มรู้จักกันมากขึ้นพัดไม่ได้เป็นเพียงแค่คนที่มีแผนการที่ใหญ่โตแต่เขายังเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์และการทำสิ่งที่ถูกต้องในขณะที่อรอินเริ่มมองเห็นคุณค่าของการทำสิ่งที่มีความหมายมากกว่าแค่การสะสมเงิน แต่ทว่าไม่ทุกคนจะเห็นด้วยกับการตัดสินใจของอรอินในขณะที่บางคนเริ่มตั้งคำถามเกี่ยวกับการลงทุนในโครงการเพื่อสังคมนี้เธอจะต้องเผชิญหน้ากับความท้าทายมากมายไม่ว่าจะเป็นจากคู่แข่งในธุรกิจหรือแม้กระทั่งจากคนใกล้ชิดที่คิดว่าการลงทุนในธุรกิจเพื่อสังคมนี้อาจจะเป็นความผิดพลาดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของเธอ อรอินนั่งอยู่ในห้องประชุมของบริษัทพร้อมกับพัดและทีมงานที่ทำงานร่วมกันเพื่อพัฒนาโครงการธุรกิจเพื่อสังคมของพวกเขาการประชุมดำเนินไปอย่างราบรื่นแต่เธอรู้สึกได้ว่ามีบางสิ่งที่ยังไม่เข้าที่และไม่ค่อยสบายใจเหมือนก่อน เธอมองไปที่เอกสารและตัวเลขที่อยู่บนโต๊ะมันเป็นโครงการที่ใหญ่โตและมีเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่จริงๆแต่ในใจของอรอินกลับเต็มไปด้วยคำถามจะสามารถทำให้โครงการนี้สำเร็จได้จริงๆหรือไม่ความกังวลเริ่มเข้าครอบงำเธอ คุณออนครับผมว่าเราควรจะให้ความสำคัญกับการสร้างความน่าเชื่อถือในตลาดก่อนที่จะขยายธุรกิจไปยังพื้นที่อื่น พัดกล่าวอย่างมั่นใจ อรอินพยักหน้าแต่ในใจยังคงมีความสงสัยเธอไม่สามารถหลีกเลี่ยงคำถามที่วงเวียนในหัวได้ว่าโครงการนี้จะไปได้ไกลหรือจะพังทลายลงกลางทาง มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะพัดทุกอย่างดูดีในตอนนี้แต่ถ้าเราล้มเหลวล่ะถ้าเราทำไม่ได้ล่ะอรอินพูดขึ้นเสียงต่ำพัดมองเธออย่างตั้งใจก่อนจะยิ้มและตอบกลับถ้าเรากลัวล้มเหลวเราก็จะไม่มีทางรู้เลยว่าเราจะสำเร็จได้หรือเปล่าทุกการลงทุนมีความเสี่ยงแต่ถ้าเราเชื่อในสิ่งที่เรากำลังทำและเราทำมันอย่างมีความหมายผมเชื่อว่าผลลัพธ์ที่ดีจะตามมา คำพูดของเขาทำให้อรอินเริ่มคิดและไตร่ตรองถึงสิ่งที่เธอเคยเชื่อมาตลอดว่าทุกอย่าง ต้องมีความแน่นอนและปลอดภัย แต่พัดกลับมองว่าความไม่แน่นอนนั้น อาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้พวกเขาเติบโตและค้นพบสิ่งใหม่ ฮ่าฮ่า ในช่วงกลางวันของวันนั้นอรอินได้พบกับลูกค้ารายใหญ่ ที่มีความสำคัญต่อธุรกิจของเธอ แต่เมื่อการสนทนากลายเป็นเรื่องของการลงทุนในโครงการเพื่อสังคมของเธอลูกค้ารายนี้กลับไม่เห็นด้วยและเสนอความเห็นที่ตรงกันข้าม การลงทุนในโครงการเพื่อสังคมเป็นสิ่งที่ดีแต่ตอนนี้ไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมสำหรับมันถ้าคุณต้องการที่จะคงความสำเร็จในธุรกิจของคุณไว้คุณต้องลงทุนในสิ่งที่ให้ผลตอบแทนทันทีลูกค้ารายนี้พูดด้วยน้ำเสียงที่จริงจัง คำพูดของลูกค้าทำให้ความมั่นใจของอรอินเริ่มสั่นคลอนเธอเริ่มคิดว่าเธอควรเลือกเส้นทางที่มีความปลอดภัยและให้ผลตอบแทนเร็วเหมือนที่ลูกค้าคนนั้นพูดหรือจะไปตามเอาความเชื่อของเธอและพัด ในขณะที่เธอกลับมาที่บ้านในตอนเย็นความคิดของเธอยังคงไม่หายไป เธอเห็นเงินและความสำเร็จของเธอในธุรกิจเป็นสิ่งที่ค้ำจุนชีวิตของเธอมาโดยตลอดและการตัดสินใจครั้งนี้อาจจะเป็นการโยนทุกอย่างที่เธอเคยสร้างมาทิ้งไป บางทีฉันอาจจะต้องลองอะไรใหม่ๆบ้างอรอินพูดกับตัวเองขณะมองไปที่วิวเมืองที่สวยงามจากหน้าต่างห้อง เธอตัดสินใจแล้วว่าจะทุ่มเทให้กับโครงการนี้แต่ก็ยังไม่ลืมที่จะรักษาสมดุลระหว่างการลงทุนเพื่อสังคมและการรักษาฐานธุรกิจที่มั่นคงของเธอ เช้าวันรุ่งขึ้นอรอินมาพบกับพัดที่สำนักงานของเธอและกล่าวอย่างมั่นใจฉันตัดสินใจแล้วเราจะทำมัน แต่ต้องทำให้ดีที่สุด เราจะไม่ทิ้งสิ่งที่เราเคยมี แต่เราจะทำให้มันเติบโตในทางที่มีความหมาย พัดยิ้มกว้างและยกมือขึ้นมาขอบคุณที่เชื่อในตัวผมครับคุณออนผมเชื่อว่าเราเลือกเส้นทางที่ถูกต้องแล้ว การตัดสินใจของอรอินในวันนี้ไม่เพียงแต่จะเป็นการเริ่มต้นใหม่ ในชีวิตของเธอแต่ยังเป็นการเปิดประตูให้กับโอกาสใหม่ๆที่จะเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ไปพร้อมๆกับความท้าทายที่รอคอยอยู่ข้างหน้า หลังจากการตัดสินใจครั้งสำคัญอรอินเริ่มทุ่มเทแรงกายและแรงใจ ให้กับโครงการธุรกิจเพื่อสังคมที่เธอและพัดร่วมมือกันสร้างขึ้นภายในเวลาไม่กี่สัปดาห์ทีมงานได้พัฒนาแพลตฟอร์มออนไลน์ที่สามารถเชื่อมโยงธุรกิจขนาดเล็กกับลูกค้าในตลาดใหญ่และเริ่มเปิดตัวในกลุ่มเล็ก ฮ่าฮ่า แม้ว่าจะมีความคืบหน้าในบางด้านแต่ความท้าทายที่ยิ่งใหญ่กว่าก็เริ่มก่อตัวขึ้นเมื่ออรอินได้พบกับบททดสอบแรกที่ไม่เคยคาดคิดมาก่อน วันหนึ่งขณะที่เธอกำลังอยู่ในที่ประชุมกับทีมงานและเตรียมจะเปิดตัวแพลตฟอร์มสู่สาธารณะกลับมีข่าวร้ายจากนักลงทุนรายใหญ่ที่เคยให้การสนับสนุนบริษัทของเธอ เราไม่สามารถสนับสนุนโครงการนี้ต่อไปได้แล้วครับคุณออน นักลงทุนคนหนึ่งกล่าวด้วยน้ำเสียงหนักแน่นโครงการของคุณดูดีในทฤษฎีแต่ตลาดในตอนนี้ไม่เอื้ออำนวยสำหรับการลงทุนในธุรกิจเพื่อสังคมมันไม่มีทางทำกำไรได้เร็วเหมือนธุรกิจทั่วไปที่เราเคยสนับสนุน คำพูดของเขาทำให้อรอินรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกำลังถล่มลงมาเธอไม่เคยคิดว่าโครงการของเธอจะได้รับความต้านทานจากคนในวงการธุรกิจที่เคยสนับสนุนเธอมาก่อน คุณหมายความว่าอย่างไรนี่คือสิ่งที่เราตั้งใจทำมาอย่างดี และเรามีแผนการที่ชัดเจนในการเติบโตอรอินตอบกลับด้วยเสียงที่ยังคงคุมอารมณ์เอาไว้ นักลงทุนยิ้มบางๆก่อนจะพูดต่อเราเข้าใจว่าคุณมีเจตนาที่ดีแต่การทำธุรกิจไม่สามารถขับเคลื่อนด้วยความตั้งใจดีเพียงอย่างเดียวหากโครงการนี้ไม่สามารถคืนทุนหรือทำกำไรได้ในระยะเวลาอันสั้นเราก็ไม่มีเหตุผลที่จะยังคงลงทุนต่อไป คำพูดของเขาทำให้ความมั่นใจที่อรอินพยายามสร้างขึ้นมาตลอดหลายสัปดาห์เริ่มร่วงหล่นเธอรู้ว่าโครงการนี้จะต้องใช้เวลานานกว่าจะเห็นผลตอบแทนแต่ความกังวลที่นักลงทุนพูดถึงกลับทำให้เธอสงสัย หลังจากการประชุมที่เต็มไปด้วยความตึงเครียดอรอินกลับมายังห้องทำงานของเธอเธอนั่งลงที่โต๊ะทำงานและมองไปที่เอกสารที่กระจายอยู่บนโต๊ะความสงสัยเริ่มเข้ามาในใจ ถ้าเราทำโครงการนี้ต่อไปมันจะไม่ทำให้เราล้มเหลวหรือ ในขณะที่เธอจมอยู่ในความคิดของตัวเองพัดเดินเข้ามาในห้องพร้อมกับรอยยิ้มที่เหมือนจะมีความหมายบางอย่าง คุณออนดูเหมือนคุณกำลังเครียดนะครับมีอะไรที่ผมช่วยได้ไหมเขาถาม อรอินเงยหน้าขึ้นมองเขาก่อนจะพ่นลมหายใจออกมา เราต้องเผชิญกับความท้าทายครั้งใหญ่แล้วละพัดนักลงทุนที่เคยสนับสนุนเรามาบอกว่าโครงการนี้ทำกำไรไม่ได้ พวกเขาจะไม่ลงทุนต่อ พัดมองเธอด้วยความเข้าใจมันไม่ง่ายหรอกครับแต่จำไว้นะครับสิ่งที่เรากำลังทำมันไม่เหมือนกับการทำธุรกิจทั่วไปเราไม่ได้ทำเพื่อผลกำไรที่รวดเร็วเราทำเพราะเราเชื่อว่ามันจะช่วยให้ผู้คนมีโอกาสที่ดีขึ้น อรอินนิ่งไปก่อนจะพูดขึ้นแต่ถ้ามันไม่ได้ผลล่ะถ้าผมผิดพลาด เราจะสูญเสียทุกอย่าง พัดยิ้มอย่างมั่นใจผมเชื่อว่าคุณไม่ได้ผิดพลาดหรอกครับการเริ่มต้นใหม่มีความเสี่ยงเสมอแต่ถ้าคุณยังเชื่อในสิ่งที่เรากำลังทำผมว่า เราจะผ่านมันไปได้ คำพูดของพัดเหมือนจะทำให้เธอหายสงสัยได้บ้างอรอินรู้ดีว่าในโลกของธุรกิจไม่มีอะไรที่แน่นอนแต่การเชื่อมั่นในสิ่งที่ทำคือการเริ่มต้นที่ดีที่สุด คุณพูดถูกถ้าเรายอมแพ้ตอนนี้มันก็จบไปแล้วแต่ถ้าเราลุกขึ้นสู้เราจะมีโอกาสเปลี่ยนแปลงมันอรอินพูดพร้อมยิ้มบาง ฮ่าฮ่า หลังจากนั้นอรอินตัดสินใจที่จะทำให้โครงการนี้สำเร็จแม้ว่ามันจะเต็มไปด้วยความเสี่ยงและความไม่แน่นอนแต่เธอรู้ว่าบางสิ่งในชีวิตมันต้องลองทำดูแม้ว่าจะต้องแลกด้วยการเผชิญกับอุปสรรคที่หนักหน่วงก็ตาม โครงการธุรกิจเพื่อสังคมของเธอเริ่มขยายตัวออกไปในตลาดใหม่ และการตอบรับจากลูกค้าเริ่มดีขึ้นทีละน้อยขณะที่อรอินและพัดยังคงเดินหน้าต่อไปด้วยความมั่นใจและความเชื่อในความฝันที่พวกเขากำลังสร้าง แม้การตัดสินใจครั้งใหญ่ของอรอินในช่วงที่ผ่านมาเริ่มส่งผลให้โครงการธุรกิจเพื่อสังคมของเธอได้รับการตอบรับที่ดีขึ้น แต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าทุกอย่างจะราบรื่นไปเสียทีเดียว ช่วงเดือนแรกของการเปิดตัวใหม่ พวกเขาพบกับปัญหาหลายอย่างที่คาดไม่ถึงข้อมูลบางส่วน ในแพลตฟอร์ม ยังไม่สมบูรณ์ข้อมูลการเชื่อมต่อระหว่างผู้ค้ากับลูกค้าเกิดความผิดพลาดบ่อยครั้งนอกจากนี้ทีมงานก็ยังขาดประสบการณ์ในการจัดการโครงการใหญ่ๆ ซึ่งทำให้หลายอย่างต้องถูกแก้ไขใหม่ และปรับปรุงอยู่ตลอดเวลา อรอินรู้ดีว่าในช่วงเวลานี้ต้องใช้ความพยายามมากมาย เพื่อให้โครงการนี้สามารถเติบโตได้ และเธอไม่สามารถยอมแพ้ได้ถึงแม้ว่าความเครียดจะเริ่มทวีคูณขึ้นทุกวันก็ตาม ในวันที่ต้องพรีเซนต์แผนการปรับปรุงโครงการต่อทีมงาน และพันธมิตรทางธุรกิจอรอินรู้สึกวิตกกังวลเป็นอย่างมาก การแก้ไขระบบที่มีข้อบกพร่องจนเกิดความล่าช้าในการบริการลูกค้าทำให้เธอต้องเผชิญหน้ากับคำถามจากผู้ลงทุนที่เริ่มตั้งข้อสงสัยเกี่ยวกับความสามารถของโครงการ โครงการของคุณยังมีปัญหาหลายอย่างที่ต้องแก้ไขอยู่ครับ อาจจะต้องใช้เวลานานกว่าที่เราคิดกันตอนแรก นักลงทุนคนหนึ่งกล่าวด้วยน้ำเสียงที่ไม่พอใจ อรอินตอบกลับไปอย่างระมัดระวังเรากำลังทำงานเพื่อแก้ไขปัญหาเหล่านั้น อยู่และเรามั่นใจว่าเมื่อทุกอย่างเข้าที่แล้ว มันจะเป็นโครงการที่แข็งแกร่ง และสามารถตอบโจทย์ผู้คนได้จริงๆ หลังจากการประชุมครั้งนั้นอรอินกลับมาที่สำนักงาน และรู้สึกหนักใจทุกครั้งที่คิดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นเธอเริ่มตั้งคำถามในใจว่าเธอจะสามารถทำให้โครงการนี้ประสบความสำเร็จได้จริงหรือไม่ ในระหว่างที่อรอินนั่งอยู่ในห้องทำงานของเธอพัดเดินเข้ามาพร้อมกับรอยยิ้มที่สดใสแม้ว่าจะเป็นเวลาช่วงดึกแล้วก็ตาม คุณออนทำไมถึงดูเครียดขนาดนี้ครับ พัดถามขณะที่เดินเข้ามานั่งข้างๆ เธอ อรอินเงยหน้าขึ้นมาและถอนหายใจ มันไม่ง่ายอย่างที่คิดพัด โครงการนี้มีปัญหามากมายที่เราต้องแก้ไขทุกอย่างมันดูเหมือนจะไม่ไปตามที่เราคิดเลย พัดยิ้มเล็กน้อยและพูดเบาๆ คุณออนเคยบอกผมว่าสิ่งที่เราทำมันมีความหมาย และไม่ใช่แค่เพื่อผลกำไรเท่านั้นครับ คุณได้ทำการเปลี่ยนแปลงชีวิตคนหลายคนไปแล้ว และผมเชื่อว่าเราจะผ่านช่วงเวลานี้ไปได้ คำพูดของเขาทำให้อรอินรู้สึกเหมือนมีแรงผลักดันกลับคืนมาแม้จะมีอุปสรรคมากมาย แต่เธอก็ยังรู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างที่ควรไปต่อเธอไม่อยากให้ความฝันของตัวเองจบลงง่าย ฮ่าฮ่า คุณพูดถูกเราต้องฝ่าฟันมันไปให้ได้ อรอินพูดพร้อมกับยิ้มอย่างเบาๆ การเปลี่ยนแปลงมันไม่ง่ายแต่มันคุ้มค่าที่จะทำ ในช่วงหลายสัปดาห์ถัดมาทีมงานของอรอินได้ทำงานอย่างหนัก ในการปรับปรุงระบบ และเธอก็เริ่มเห็นความคืบหน้า ในทิศทางที่ดีขึ้น การบริการลูกค้าเริ่มมีประสิทธิภาพมากขึ้น และข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นในแพลตฟอร์มก็ลดลงอย่างเห็นได้ชัด ในที่สุดโครงการที่อรอินและพัฒทำร่วมกันเริ่มได้รับการยอมรับจากตลาดมากขึ้นลูกค้าใหม่ๆ เริ่มลงทะเบียนเข้าร่วมในระบบ และเริ่มพูดถึงแพลตฟอร์มของพวกเขาในแง่บวกการยอมรับจากสังคม ช่วยเสริมความมั่นใจให้กับอรอินและทำให้เธอเห็นผลลัพธ์จากการลงทุนในธุรกิจเพื่อสังคมนี้ วันหนึ่งขณะที่เธอกำลังเดินไปยังสำนักงานพัดเดินเข้ามาหาเธอและยิ้มอย่างภาคภูมิใจ เห็นไหมครับคุณออนทุกอย่างเริ่มไปในทางที่ดีแล้ว เราจะทำมันให้สำเร็จ อรอินยิ้มตอบพร้อมกับพูดอย่างมั่นใจ ขอบคุณนภัสขอบคุณที่เชื่อในตัวฉันแม้ในวันที่ฉันเองก็ยังไม่แน่ใจ การเริ่มต้นใหม่ของพวกเขาไม่เพียงแต่เปลี่ยนแปลงชีวิตของคนที่พวกเขาช่วยเหลือแต่ยังช่วยให้พวกเขาค้นพบคุณค่าของการทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ด้วยความหมายที่แท้จริง